สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ game Kingdom of Heroes อีกครั้งนะครับ หลังจากคลิปก่อนที่ผมลง ที่ผมลงไปนะครับ ที่ใช้ ingway Solo ดันมังกรชั้น แปด นะครับ วันนี้มากันใหม่นะครับ ใช้ ingway ตัวเดียว solo ดันมังกรชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้น สิบเอ็ด ทำยังไงไปดูกันเลย นี่ทุกตัวที่ใส่มาเอามาเก็บเลเวลนะครับ ไม่ใช่มาช่วยอะไร ingway เลย อันนี้แต่ผมจะใช้ ingway เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ กับดันมังกร ชั้น สิบเอ็ด นะครับ ไป ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ยาวมากเพราะตัว ingway เอง ตัวพลังโจมตีนั้นไม่ได้สูงนะครับ การจะเคลียร์ dungeon อะไรอย่างนี้ด้วยตัวคนเดียว ใช้เวลานานมาก อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับในการเคลียร์ มาดูกัน จุดเด่นที่ทำให้ ingway เคลียร์ดันมังกรได้นะครับ ก็จุดแรกก็คือสามารถส่ง debuff ไปหาศัตรูนะครับ ส่ง debuff บนหัวตัวเองไปหาศัตรูที่ ingway ตีได้นะครับ เพราะ damage ความเสียหายที่ ingway สร้างเนี่ยไม่สามารถฆ่าตัวมังกรชั้น สิบเอ็ด ได้แน่นอนนะครับ ตีทีละ สองสามร้อย เอง เดี๋ยวลองไปดูตอนเจอกับมังกรนะครับว่ามันตีเข้าไม่ถึงหลักร้อยเลยด้วยซ้ำ แต่ความเสียหายส่วนใหญ่ที่ ingway สร้างเนี่ยมาจากพิษที่ติดบนหัวมัน แล้วมันก็ส่งไปให้ตัวที่มันตีนะครับ นี่เรามาเคลียร์ชั้นแรกกันก่อน ซอมบี้หายไปแล้ว ธรรมดาผมก็ใช้ map นี้ในการฟาร์มเลเวลตัวเด็กนะครับ ก็จะได้ทั้ง rune ได้ทั้งเลเวล แต่ก็มีข้อเสียตรงที่มันอาจจะนานหน่อยนะครับ เราก็กดยาวไว้เลย ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ไปทำหาอะไรอย่างอื่นทำนะครับ แล้วก็กลับมาดูตอนมันใกล้ๆจบนะครับ อ่า จบแล้วนะครับ ดันหนึ่ง อ่า มาเจอกับมังกรนะครับ จุดนี้มังกรน้ำนะครับ ถือว่าได้เปรียบเลยทีเดียว เพราะว่าเราเป็นธาตุไม้นะ ธาตุ nature สีเขียว เราได้เปรียบธาตุน้ำอยู่แล้ว พูดกันตามตรงจริงๆแล้วดันธาตุน้ำนี่ชั้น สิบเอ็ด นี่ง่ายกว่าชั้น สิบ อีกครับสำหรับการใช้ ingway solo เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำนั่นแหละ มันตีเราไม่ค่อยโดนด้วยนะครับ มาดูกันนะครับเนี่ยครับ เวลาเราติด debuff บนหัว ปึ้ง โดนมังกรตี ปึ้ง เนี่ยครับ เวลาเคาน์เตอร์กลับ ingway สามารถส่ง debuff บนหัวตัวเองไปให้ศัตรูที่โดนโจมตีได้นะครับ นี่ครับ เราใช้ damage ใช้ความเสียหายจากพิษล้วนๆนะในการฆ่ามังกร ดูนะครับ สังเกตความเสียหายที่ ingway ตีร้อยห้าสิบกว่านะครับ แต่พอมาดูความเสียหายที่เด้งจากพิษ เราคอยดูนะครับ ปึ้ง ห้าร้อยห้าสิบสอง จะเห็นว่าความเสียหายส่วนใหญ่มาจากพิษนะครับ พิษที่มังกรใช้ใส่เรานี่แหละ แล้วเราก็ส่งมันกลับคืนไป อ่ะ พิษขึ้นมาอีกละ ปึ้ง อ้าว ทีนี้ไม่ติดนะครับสำหรับใครที่จะใช้ ingway ลง ผมแนะนำว่าค่า Resistance ไม่ควรสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ามังกรมัน debuff เราแล้วมันไม่ติดพิษ เราก็จะส่งพิษให้มันไม่ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ หรือบางทีอาจจะไม่ผ่านเลยด้วยซ้ำ เพราะว่า damage ความเสียหายที่ทำมันไม่พอในการฆ่ามังกรนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหลังจบดันจะมีรูนให้ดูนะครับ ว่าผมใส่รูนอะไรลงบ้างนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครยังของไม่สูงไม่ถึงนะครับ ingway ก็จะมี skill สองเนี่ยครับ skill สองจะเป็น skill ที่กว้างมาก เวลาใช้โดนศัตรูเนี่ย จะมีสิทธิ์ติด buff Regeneration บนหัวนะครับ ช่วยให้ ingway ถึกขึ้นมาก แต่สำหรับตัวผมตอนนี้มังกรมันตีไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ก็เลยบางทีการใช้ skill สองอาจจะแย่ด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันไม่สามารถส่ง debuff ใส่มังกรได้ ชอบใช้ใช้ skill สองนะครับนี่เวลามี debuff ติดที่หัวเรา เราตีกลับไป ปึ้ง debuff ก็จะไปอยู่ที่มังกรแทนนะครับในบางกรณีนะครับที่ debuff มันใช้ใส่ตัวที่เราโจมตีแล้วมันติด resistance มันก็อาจจะไปโผล่ที่ตัวข้างๆที่โดนความเสียหายจากการโจมตี skill หนึ่งของ ingway ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรใส่ค่า accuracy ให้ ingway สูงนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมี skill สามที่เพิ่มค่าความแม่นยำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งค่าความแม่นยำเนี้ยมันทำให้เราสามารถใช้ debuff ใส่ศัตรูได้ติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า นี่ครับ สักพักมังกรก็จะตายซะแล้ว คุยกันไปเพลินๆ ปึ้ง จะเห็นว่าความเสียหายที่ ingway สร้างเนี่ย หลักร้อยฮะ ร้อยห้าสิบกว่า ร้อยกว่า จริงๆ ความเสียหายจริงๆ มาจากพิษล้วนๆนะครับ อ่าเนี่ยครับ เรียบร้อยจบไปแล้วครับสำหรับดันมังกรน้ำชั้น สิบเอ็ด อ่ะมาดูกันว่าได้อะไร ปึ้ง อี เอฟ พี สี่หมื่นห้าพัน ผมกดคูณอยู่ อ่ะได้ผง อ่ะเนี่ยจบกันไปแล้วครับสำหรับการใช้ ingway solo ดันมังกรชั้น สิบเอ็ด นะครับ อ่ะเรามาดูของกัน รูนที่ ingway ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นดูดเลือดนะครับ ดูดเลือด สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ Counter Attack สองชิ้นนะครับ ส่วน off ที่ใส่นะครับ อันนี้ผมหายังหา เอช พี ไม่ได้นะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ยังหาไม่ได้ก็เลยใส่ Attack แทน แต่ส่วนอันนี้ได้ละ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า เอช พี เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าช่วงหลังนะครับ เราสามารถใช้ตัวอื่นฟาร์มมังกรได้แล้ว เราอาจจะเปลี่ยน ingway เป็นสายที่ใช้ลง arena นะครับ ถ้าสำหรับการลง arena ก็จะเปลี่ยนจากดูดเลือดเป็น rune stun แทนนะครับ rune Earthquake นี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังต้องใช้ ingway ในการฟาร์มมังกรอยู่ ก็เลยขอใส่ดูดเลือดไปก่อน ซึ่งดูดเลือดก็ใช้ลง arena ได้นะครับ แต่อาจจะไม่เก่งเท่าใช้ rune Earthquake นะครับ อ่ะช่องสี่ก็ใช้เลือดเหมือนกันครับ หรือบางคนอาจจะคิดว่าเลือดตัวเองเยอะพอแล้วนะครับ ประมาณ สี่พัน เนี่ยพอแล้ว อาจจะเปลี่ยนไปเป็น speed ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการตีในการออก turn ของ ingway นะครับ rune หกผมก็แนะนำที่เลือดนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังหาไม่ได้ ใส่เป็น Attack ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ดู status รวมๆกันนะครับ เลือดอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ ผมสามารถจบดันนี้ได้ตั้งแต่เลือดประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน ก็จบดันนี้ได้แล้วนะครับ ส่วน Attack Defense ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพัน Defense ผมก็ไม่ได้สูงนะครับ ประมาณ เก้าร้อย แต่เนื่องจากมังกรชั้น สิบเอ็ด เป็นมังกรน้ำนะครับ ความเสียหายที่มันสร้างกับเราก็เลยไม่สูงมากนัก อ่ะมาดูที่ค่าล่างสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ accuracy ค่า accuracy เนี่ย คือค่าที่ทำให้เราสามารถส่ง debuff ไปให้ให้ศัตรูได้โดยไม่ติด resistance ของศัตรูนะครับ ตรงนี้ผมขอแนะนำให้มันสูงๆไปเลยนะครับสักเอาทางที่ดีก็ร้อยไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าณจุดนี้ rune มันยังไม่ถึงนะครับ ก็ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่ผมทำได้ตอนนี้ ซึ่ง ingway จะมี skill ช่วยอยู่นะครับ นี่ครับอ่าไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะมีบวก accuracy อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธรรมดามันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมว่าใส่ skill อัพ skill เพิ่มไปนะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำตามนะครับ ingway ฟาร์มดันมังกรชั้น สิบเอ็ด ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ